ครับผมวันนี้นะครับก็มีกับผมแล้วนะครับ ถ้าเสียงผมแปลกเพราะว่าผมใส่หูฟังอัดแล้วนะครับไม่ได้แบบ ใช้โทรศัพท์2เครื่องแล้วนะเพราะหูฟังมาแล้ว แล้วก็นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะมาเล่นด้วยนะครับ ก็คือ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะครับ ผมจะใส่ texture pack นี่ เป็น 64 คูณ 64 นะครับก็คือ สมมติว่า บล็อก1เป็น1คูณ1เราก็สามารถลงสีได้แค่ สีเดียวทั้งบล็อกเลยนะครับผมก็ ใน64ก็คือภาพความละเอียดนะครับผมช่างมันแล้วกันนะครับแล้วก็ลง shader ด้วยนะครับก็มีเท่านี้นะที่ผมจะไปเล่นในเซิร์ฟ โอเคก็เซิร์ฟที่ผมเล่นประจำนะครับก็คือ คิวคลาสนะครับผมนี่นะครับ นะครับเป็นรูปพ่อมดนะครับ โอเคก็เซิร์ฟนั้นที่ผมเล่น PVP ก็ มีเครื่องนะอย่างที่บอกก็เซิร์ฟยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ก็เล่นนะครับโอเคมาเข้าเกมกันเลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาลองเล่น โดยที่ใส่ Texture Pack แอปก็อย่างที่บอกว่าผมไปเห็นชาวต่างชาติมานะครับคือแบบ มันเท่มากนะครับผมโอเคผมก็จะไม่ปรับภาพด้วยเอ้ยผมจะไม่ปิดภาพด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็เปิดพัดลมเลยเปิดพัดลมแบบ นะมาตอนตี 5ถึง6 โมงอะไรเงี้ย เปิดพัดลมใส่โทรศัพท์เลยนะครับผม สวยมากนะครับ สวยเลยสวยจริงเปล่า ก็สวยนะครับผม เดี๋ยวเปิดแสงสักหน่อยนะฮะ โอเคก็สวยสวยจัดอะ ก็ เป็นเวลา ประมาณ6:05 นะครับแล้วก็หน้าฝนนะครับผม แล้วก็เปิดพัดลมเนี่ยอันนี้ผมอาจจะเล่นกากกากเลยอ่ะคือแบบ แค่จะมาลองเฉยๆนะครับ เปิดพัดลมเพื่ออะไรนะครับก็กลับสู่เรื่องเดิมเปิดพัดลมเพื่อให้โทรศัพท์ผมนั้นไม่ร้อนเกินไปนะครับ โทรศัพท์ร้อนแล้วมันแบบ มันช้านะทุกคนนะ แล้วก็ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็แตก ทำไมแตก โอ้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  no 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 ตายซะแนะนำ โอเคคือแบบ โคตรสว่างเลยทุกคน ผมอาจจะไม่ได้พูดดังนะมันเช้าอยู่นะผมขี้เกียจ ท่องคาถาตอนเช้านะ โอเค ก็พูดคนเดียวนั่นแหละนะครับผม <laughs> มันพูดคนเดียววะล่ะคือแบบ มันแค่แบบ ไม่มีใครรู้ว่าแบบเราอัดคลิปอยู่เงี้ยเขาก็คิดว่าเราพูดคนเดียวอยู่นั่นแหละทุกคน เฮ้ย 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 ฮึบ อ้าว ตาย จะหนีได้อยู่แล้ว โอเค ต่อนะครับ ภาพสวยมากนะครับ คือแบบ ไม่เคยคิดเลยว่าแบบ เอ้ย ผมเคยคิดว่าผมอยากจะเล่นนะครับ แบบอย่างเงี้ย แต่ตอนที่แบบใช้ texture pack PVP อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดจะเล่นหรอกนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ ดาบก็ยาวชิบหายนะครับ โทษครับ ดาบมันก็ยาวนะ แล้วก็พวกแบบ เอาง่ายๆคือ texture pack พวกนี้มันทำมาเพื่อความสวยนะครับ ไม่ได้มาทำเพื่อความสบายตาสบายใจของเรานะครับ ถูกไหม เวลาทุกคนเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย ทุกคนอยากให้ texture pack เป็นไง แบบเป็น texture pack แบบ PVP ก็คือแบบรกตานิดนึงนะครับ ไม่รกตานะครับ มันจะแบบภาพมันจะไม่ละเอียดนะครับ มันจะดูง่ายๆนะครับผม ส่วนแบบที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะเป็นภาพละเอียดนะครับผมเฮ้ย มันไม่ตายนี่หว่าทุกคน แม่ผมนึกว่ามันตกไปแล้วนั่นน่ะ โอเค มาต่อกับเกมที่3คือไวมากเลยครับผม ผมอาจจะออกมา skin อาหมวยนะครับ น่ารักชิบหาย โอเค นะครับผม skin อาหมวยเหรอวะ เพิ่งเห็นนะ โอเค มาครับผม ต่อตอนที่3คือไวจัดนะครับ 3หรือ4อยู่ไม่รู้ 3นั่นแหละ คือไวมากนะครับ เพราะว่าผมแค่จะมาลอง texture pack นะว่ามันเหมาะกับการทำคลิปไหมนะครับ ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับ แต่ดาบยาวมันดูแบบ มันดูดีนะ ดาบมันยาวนะครับผม นะฮะ โอเค ปึ๊บ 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 อ๋อ ก็วิธีเก็บของไว้นะครับ ก็ชิปคลิกซ้ายนะครับผม ผมต้องบอกทุกคลิปไหม ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็กดชิปก็คือปุ่มย่องนี่แหละ นี่ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับผม What? โอเค ตาย โอเค ตาย อ๋อ เลือดเหลือครึ่งหัวใจทุกคน คือแย่มาก เลือดเหลือครึ่งหัวใจอ่ะ โอเคครับ ผมได้วิธีขุดบอกเรานะครับ ก็คือการขุด เดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่ามันขุดยังไงนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ผมจะไปหาที่สาธิตให้ดูแล้วกันนะครับผม สาธิตก็คือสมมุตินะครับผม ตึ๊บ นะ แบบ เป็นที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำให้ดูนะครับเขาเรียก สมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติแบบ สมมุติว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม โอเค เฮ้ยไม่เห็นมัน เฮ้ยผมไม่เห็นมัน ผมไม่เห็นมันจริงๆ โธ่ผมตายเนี่ย ผมตายอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ชุดเกราะผมนะฮะ โอเค อาหมวยน่ารักจริงๆเลยสกินเรา โอเคมาต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็คือพอฆ่าคนได้นี่ก็ดีใจแล้วนะครับตอนเช้าร่างกายแม่งแข็ง แข็งนะครับแข็งเลยนะไม่ใช่แข็งแรงนะแบบแข็งเลย โอเค ให้ผมไป PVP อย่างนี้ไม่ไหวหรอก แต่ตอนเช้าข้อดีก็คือโทรศัพท์มันไม่ร้อนนะครับผม เพราะว่ามันหนาวนะฮะ ตอนนี้ก็หน้าฝนนะครับบอกแล้วนะครับผม ในเกมนี้ผมจะไม่ใช้ pickaxe ในการขุดตกนะครับผม โอเคโอ้พูดซะน่ากลัวเลยแม่งขุดตกเลยอะ มันน่ากลัวมากเลยอะ บล็อกถึงกว่า โอ้โห ดาบยาวเล่นง่ายจริงอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย โอเค ผมนึกว่าผมต่อไปกลางแล้วผมก็เลยบิดยาวเลยนะฮะ ดีนะไม่ร่วงอะทุกคน เออ วาย เศร้าใจ ศัตรูลงไปตายเศร้าใจวะทุกคน มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลย แต่ดาบยาวเล่นง่ายจริงนะทุกคน สำหรับผมคือมันเล่นง่ายมากเลยดาบยาวอ่ะ ไม่ใช่เล่นง่ายมันดูแบบมันดูโอเคตาทุกคน ต้องอย่างนี้ อึ๊บโอ้โหชุดเกราะเพชรไม่ได้ชุดเกราะเพชรเลยทุกคน แต่ได้หมด ชุดเกราะเพชรมีอะไรวะเมื่อกี้มีแค่เสื้อกับรองเท้าใช่ไหม ลงมาดิ ลงมา มีธนูอยากสอยแม่งสักทีวะ โอ้โหยิงจนดอกหมดแล้วไม่ยอมลงมาไม่ตายด้วยประเด็นอ่ะ เออ ชีส ล่วง ตีกูเหรอตีกูเหรอตีกูเหรอ เอาตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า กูชนะได้ไงเนี่ย โอเคเฮ้ยแต่มันสวยมากเลย shader กับ texture pack Faithful นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเรียก Faithful ไหมเพราะมันไม่ได้เกี่ยว Faithful อ่ะ แล้วก็เป็นว่าช่างมันนะรู้ว่ามันอัปเดต รูปภาพใหม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับโอเคผมจะไม่ใช้การ combo แบบนั้นแล้วนะครับรู้สึกว่าเสียเวลามากๆเลยนะ ไม่หรอกจริงๆก็ไม่เสียเวลาถ้าใครเล่นเป็นอ่ะ โอเคก็อาจจะเก็บของไม่ค่อยโดนนะครับก็ ขออภัยในความกระโปกกากด้วยนะครับ โอ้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  ดาวเขาติดไฟทุกคน โอเค นี่นะครับเลงตรงนี้นะฮะแล้วขุด โอเคมันมีว้าว มันขุดง่ายมากเลย โอเคดาวเขาติดไฟ ถ้าเขาดาบเขาได้เป็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  no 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 ทำไมดาบมึง damage กากงี้วะ โอ้ damage โคตรกากเลยทุกคน ขนาดผมกินแก๊ปไป2ลูกคือ damage ผมยังกากเลยอะ โอเคบอกเป็นอย่างเนี้ย <laughs> แต่กินแล้วแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะทุกคน ก็ถามว่า ทำคลิปทำไมไม่ค่อยมีปกคลิปนะก็คือผมทำปกคลิปไม่เก่งนะเป็นคนทำปกคลิปไม่เก่งเลย นะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะใส่ยิ่งทำมันก็แบบ ทำไปก็ไม่มีคนดูนะครับผม แม่งไม่ทำนั่นแหละ ตีบอโดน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 นะครับผม ตีไม่ค่อยโดนซะเลย โอเคดีนะผมไม่ลงไปเก็บตรงนั้นนะฮะ แม่นกูตายนะครับผมแม่นผมตายแน่เลยนะครับผม โอเคเขาว่าน่าจะเก็บไปหมดแล้วล่ะนี่ เฮ้ย Holy shit มึงผิดพลาดแล้วเพื่อน เฮ้ยเหมือนมีตัวมาว่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ใจเย็นเลยวะ โอเคมาต่อนะครับ ต่อเกมที่6หรือเปล่าไม่ได้นับนะครับผมก็พูดไปงั้นล่ะ โอเค หวัดดีหวัดดี โอเค ก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดคำว่าโอเคบ่อยนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะฮะ ดีแค่ไหนที่ผมพากได้ตลอดเกมอ่ะ ผมทำได้ไงกูโคตรตึง ตึงจริงนะผมคิดว่าผมแม่งตึง โอเคผมจะเลิกคอมโบแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเสียเวลาผม นะครับ ผมเล่นไม่เก่งอ่ะผมพยายามแล้ว โอ้ยมันท้าทายมากไม่ทุกคน เชดโอ้ผมตาย เราตายทีคือแบบมีแสงออกมา คลิปนี้สักเท่าไหร่ดีวะ20นาทีไปนะครับผม ยาวๆนะคลิปนี้ เว้นแต่ผมจะไปตัดมันออกนะครับ โอเค ผมแบบแม่งลื่นว่ะทุกคนเดี๋ยวผมแม่งไม่นอนอัดแม่งเช้าเลยทุกคน ตอนกลางคืนไม่อัดมันละ โอเคเก็บของเก็บของ เฮ้ย น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย เอ้ยนี่เจอละ นี่360 องศาทุกคน เทียบไปกลางกันเลยนะครับเพราะว่า ก็ข้างๆมันไม่ใช่ทางตรงนะมัน พูดง่ายมันก็ต่อยากแหละนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห เสียงที่คุณโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่น่ารีบวิ่งเข้าไปเลยว่ะที่ โอเค ผมเคยนะทุกคนแบบตอนนั้นนะผมตั้งใจตัดต่อคลิปมากเลยแต่ผมทำปกมันเลยไม่มีคนดูนะครับ ช่างมันเถอะนะครับผม ตอนนี้ก็คือแบบเอาแบบ เขาเรียกอะไรผมอยากทำแบบฝรั่งอ่ะแบบวิธีเบลออ่ะเบลอเบลอ โอเคใครที่ทำเป็นก็คอมเมนต์ได้นะเห็นแต่โรบอทแล้วอยากจับมากเลย กูขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งมา ถ้าเล่นไม่ได้รอบนี้ผมจะเลิกเล่น <laughs> รอบนี้ผมจะเลิกเล่นแล้ว ไปทางไหนดีวะ ทางนี้แล้วกันนะครับแม่ง ก็ไกลเหมือนกันนะ30บล็อกนี่ก็ไกลอยู่นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยก็มาอยู่นะ <laughs> ก็มาอยู่นะแต่เราต้องเล็งไม่ต้องเล็งก็ได้นะเพราะว่า เรามีตรงนี้นะครับผม ที่มันเป็นบันไดอ่ะ โอเค สวย นี่นะครับผม แม่งขุดไวเวอร์อะแต่ผมไม่ได้ตั้งล็อตที่สอง ผมไม่ได้ตั้งล็อตที่สองโอเค ผมไม่ได้ตั้งล็อตที่สองนะครับ ก็คือแอปเปิลทองนะ สังเกตว่าเวลาผมฆ่าคนเสร็จผมจะปา snowball รัวๆคือ ผมชินนะ เพราะว่า ก็แอปเปิลอยู่ช่องแรกของผมนะ ผมเสียวเขามีธนู เอ้ย โดนได้ไงพี่ก็งงเนาะ โอ้ ว้าว เขาไม่มีแอป สวย เอางงเลยกูหาย โอเค สวย เอา ขุดยังไม่เสร็จเลยอะ เอา ไม่มุกนะทุกคน โอเค โอ้โห ของแม่ง ไม่ฟูอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ แต่ไม่ดาบดูแรงกว่าผมว่ะ ดาบเราก็ damage เท่ากันนี่หว่าเพื่อน จริงๆถ้าผมมีมือถือลื่นๆสักเครื่องนี่แบบ ผมก็ทำคลิปได้นะ แบบ ตึงๆเลยอ่ะ เห็นป่ะ ตอนนี้คือเครื่องมันลื่นไปผมว่า ทำคลิปได้แบบลื่นๆสบายๆเลยนี่ครับผม แต่บางทีผมไม่มีมือถือลื่นจริง ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ยิงแม่นจังวะ ใช่ไหมว่ามีเอฟเฟกต์ไปกระท่อมด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ คนที่เป็นวัยรุ่นยีบายนะครับ ก็สามารถ ดื่มกระท่อมได้แล้วนะครับ ซึ่งกูไม่ดื่มนะ เพราะว่ากู ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เฮ้ยผมว่า อยากลองอยู่ <laughs> มันรู้สึกไง แต่ก็แบบ แต่ก็ไม่ลองครับ เพราะว่าเป็นคนดีเกินอะไรเงี้ย โอเค เท่าที่ผมรู้นะ ตอนนี้ก็คือแบบ อุ๊ย อ๋อ อย่ายิงกูเหรออย่ายิงกูเหรอเราเหมือนรู้จักกันปะเนี่ย โอเค เหมือนจะได้เป็นชุดเกราะโซ่มา ก็ใช้ผ่านไปเลยนะครับผม เพราะดาบแม่งไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ เฮ้ยดาบมึงแรงกว่านะเว้ย ใช่ดาบมึงมันแรงกว่าใช่ โอเค รู้สึกว่าแบบผมอยากเล่นเรื่อยๆเลยแม่งเครื่องลื่นดีจังเลยเนี่ย หนุกด้วยนะฮะโอเคก็ตอนนี้ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งผมก็จะยังไม่เลิกเล่นนะครับ แต่ถ้าได้ที่หนึ่งก็เลิกเล่น <laughs> แบบอยู่ที่แบบปิดคลิปไปเลยนะครับ นี่คือไฮไลท์นะครับผม คนที่เล่นสกายวอลควรมีสเต็ปนี้นะฮะ นี่ ดูไว้ <laughs> ดูว่าแนะนำพี่ใช้นะครับผมเพราะมันเท่จริงนะฮะ โอ้เราต้องไปกองข้างแล้วล่ะ เพราะบล็อกเราไม่ถึงกลางนะครับเนี่ยคนที่มาเกิดเกาะแบบนี้แม่ง สบายนะจริง ตาย นี่ผมบอกแล้วผมจะเล่นแบบไม่มี pickaxe นะครับผม ผมพูดแล้วผมทำนะทุกคนนะ บางเรื่องที่ผมไม่ทำนะผมก็ทำไม่ได้นะครับ เช่นตอบคำถามคนดูเงี้ย <laughs> บางคำถามแม่งตอบไม่ได้จริงๆว่ะ แบบพี่สอนเข้าเซิร์ฟ อีบ้าเซิร์ฟมันก็อยู่ต่อหน้าแม่ง ให้ผมสอนไงวะ มันเป็นเซิร์ฟคิวครับอะ ผมก็เลยแบบทำคลิปเปิดให้ดูเลยว่าผมเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า เซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ย no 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 เอาเดี๋ยว โอเคตาย เมื่อกี้ผมแม่งไปโดนปุ่มอันนี้ทุกคน ปุ่มเขาเรียกปุ่มอะไรวะ ปุ่มไอ้เนี่ย ปุ่มเนี้ยเขาเรียกปุ่มอะไรปุ่ม X หรือปุ่ม Z วะผมก็มองไม่เห็นนะครับผมปุ่ม X นะครับผมไปโดนปุ่มเปิดไอ้เนี่ยเปิดช่องเอฟเฟกต์ใจเหี้ยแม่ง ดีนะผมไม่ตาย เอาเริ่มมีอาการกระตุก เริ่มมี การกระตุกนิดนึงนะฮะ แต่เราก็จะไม่หวั่นนะครับผม โอเคเรา โอ้ยปาไปโดนฮะ ต่างคนต่างตีไม่โดนแล้วน่าสมเพชจริงๆดีวะ แม่งเอ้ย ต่อยตา <laughs> ต่อยตาทุกคน ผมคิดว่าตอนนี้ผม ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ ว่าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งกูจะเลิกเล่นแล้วล่ะนะครับคลิปแม่งเกินมา2 นาทีนะครับผมขี้เกียจเอาไปตัด แค่ลงแม่งก็นานแล้วนะทุกคน แล้วยิ่งผมแบบ มาอัดตอนเช้าเนี่ยคือแบบ ตอนกลางคืนผมก็นอนใช่ไหมล่ะ ผมก็สามารถลงตอนกลางคืนได้นะครับ มันก็ไม่ต้องแบบ เวลากูนอนนะกูก็ไม่เล่นใช่ไหมล่ะแต่ตอนที่ผมได้เล่นนี่แหละ มันลำบากใจนะฮะ เดี๋ยว กูตายง่ายไป โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันนานแล้วจริงๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แชร์ไม่ต้องกดหรอก เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กดนะครับ ส่วนใหญ่ก็กดไลค์ คอมเมนต์ช่องผมนะครับ ซึ่งน่ารักจริงๆนะครับ บุคคลพวกนี้นะครับ ก็ขอให้คนที่ทำ YouTube แบบผม ขอให้ คนติดตามเยอะๆนะครับผม ผมอาจจะติดตามไม่หมดทุกคน ผมก็ไปส่องบ้างแหละ เวลาคนมาคอมเมนต์ผมก็ส่องว่าแบบ คนนี้ได้ทำ YouTube ไหม ทำผมก็ ติดตามนะครับ บางคนนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูทุกคนหรอกนะครับ แบบไม่ได้ไปส่องทุกคนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ไปกินอาหมวยนะฮะ วันนี้มาหวานแหววเลย